ไม่มีอาวุธ
ใช่เหรอ
เออ
คิดให้ก็ได้แค่ปลาฉลามมันเนาะ คิดบินให้หมด
อันนี้คืออะไรมึงว่างกันเหรอเนี่ยฮะเพื่อน
เออว่างว่างเพื่อนว่าง
มึงไม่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 เดินลงเดินร้านอะไรเห็นกูชวนกูไปเดิมพันเดี๋ยวนี้มึงเป็นสายเดิมพันแล้วเหรอ
ไม่ก็แบบหลังจากเล่นวอร์โซวันนั้นไง
อืมใช่
ของมันขึ้นไง
หลังจากนั้นก็เสียอีกเลยไม่เคยได้เฮีย
กูให้มึงแก้มือได้นะ สองสองรอบนั้นนะที่มึงยังแพ้อยู่อะ
ไม่เอาเฮียกูเล่นกูไม่ได้ติดไม่ได้แบบว่าจริงจังขนาดนั้นเล่นกับมึงอะ
ไป แล้วมึง
กูคัดคนเข้าแคนอยู่เพื่อน
เหรอจริงปะเนี่ย
เออ ใช่ ไหนวะไอ้สองคนนั้นอยู่ไหนวะ
มึงมึงลงลงเซิร์ฟไหนเนี่ย
ตรงซ้ำไหนคือ
ถ้าคนเข้าแคนอะ
มึงปัญญาอ่อนไหมเนี่ย
มึงลงไอ้นี่ปะเนี่ยเกาะเหล็กอย่างเดียววะเนี่ย
ใช่ล็อกกี้อ่ะ
เจ็ดพันเจ็ดพัน
เจ๊ปะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
หน้าแคน คนไหนวะเออคนเชื่อเหลืองเขาชวนเล่นหน้าห้าด้วย
เสื้อเหลืองไหน
น่ะสูตรเหลืองอะ
ผู้หญิงเหรอมึงก็เล่นดิผู้หญิงอะมึงเล่นดิ
เออกูมีแค่สองคนเอง
ไปชวนคนในแก๊งก็ดีนะมันเล่นเล่นกันอยู่อะ
ใส่เพียนเอาไว้
เอาไงเดี๋ยววะเจ
นะ
เอา มือไปเรียกไอ้สองคนนั้นมาสองสองมาสองสองกับไอ้สองคนนี้ปะ
สองคนไหน
สองคนนั้นก่อนนั้นนะ
เออได้นะ ตามโอ้มันมัน แต่สองนี้มันก็ไม่เคยได้เล่นด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่เขาเขาแค่รู้จักกันเฉย
ลองหนึ่งหนึ่งลองหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวลองหนึ่งหนึ่งเดี๋ยว
นี่ไงสี่คนคัดเลือกสองพี่จบเลยพี่สอง
คลิกใหม่ไปแล้ววะกูอยากรู้มีด
ก็คัดคัดสี่ให้เหลือสอง จบ เขาจะได้ไม่กดดันไงถ้าเขาคัดกันแล้วเขากดดันไงใช่ปะล่ะ ก็สี่ให้เหลือสองอะสองจบแค่นั้นอะ
ไอ้นี่ทิกใหม่เป็นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ทิกใหม่เป็นแต่มันมาดูเล่นโง่มาเล่นกับเราอะ
ใครรอด กดดันก็บอกอยู่กดดัน
มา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 คัดคัดเดี่ยวคัดแยกได้ว่ะคัดแยกได้ว่ะ
ได้ครับ
หรือหรือหรือเล่นอยู่หรือยังไงอะไรยังไง
อ๋อได้คัดเลยก็ได้ครับ
เมื่อกี้วอร์มรอพี่วอร์มรอ
โอเคโอเคได้ได้
เมื่อกี้เล่นเหรอ
มา
พี่บอกว่าพี่ชาคนเดียวหมดเลย
ไม่ไม่เอาโฮมาเราเราไม้คู่ใช่ไหม
สู้ๆนะ
ไปเรียกไปเรียกปีศาจมาดิ
ปีศาจเหรอ
ปีศาจโฮมอะ
อ๋อมาแล้วครับเมื่อกี้มีคนเรียกปีศาจ
แล้วปีอะ
อะไรนะ ปีโป้เขาบอกเราอะหม่งไม่พักเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกปีศาจไฮไลท์เดี๋ยวพี่ช่วงนี้รู้สึกว่าเพื่อนผมมันโหดอยู่
ไม่เอาไอ้เหี้ยโฮมหมดกว่าเยอะไอ้ไฮไว้ก่อนเลย
โลโหลมาว่าโซนไหนไฮไลท์ไฮไลท์สเต็ปโหด เออ ทำอะไรอยู่ว่างไหมเนี่ย เออมาว่าโซนมา ใครวะเนี่ยฟิกซอยซ่า
มีดเรามีดมีดเมื่อเลยนี่เราเราทิกใหม่เป็นคู่เลยปะ
เป็นเออเป็นอยู่ครับ
ได้ครับ
เป็นอยู่ A X ได้หมดเลยเนาะ
เป็นอยู่
ได้
ได้ครับ
เตะ
ได้ครับ
ได้หมดเลย
เตะเตะศพเมสไลด์เมได้หมดไหม
ได้ครับสไลด์พ็อป
สไลด์เมย์มันมันเขาเรียกว่าไงวะผมไม่ค่อยไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
สไลด์พ็อปสไลด์พ็อป ไม่ค่อยคล่องแต่แต่อีกคนนึงไอ้ปี
สไลด์พ็อปไม่ไม่ค่อยได้เล่นครับ
แต่เราทำเป็นใช่ไหมปีศาจ
ไม่ไม่ค่อยได้เล่น
ส่วนใหญ่แต่จะ
เราอะ
ใช่ใช่ครับ
เตะกับแทงรถอย่างเดียวเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองได้ไหมตรงบนรถกันก็ได้
เออเตะแทงแล้วก็ก็ก็เฟี้ยว ชุบ
อ๋อให้ปิดปิดได้ก็พอมึงตายดิมึงตายดิ
แป๊บนึงตีชุบก่อน อีโมดิ กดไอ้พวกทับได้เฉยเลยอ่ะ
สิบสิบ อ่าเดี๋ยวเราลองทีละคนเลยมา สไลด์สไลด์สไลด์พ็อปก่อนก็ได้สไลด์พ็อป
ขอลองหน่อยดี
อะไร
อยากสไลด์พอปอะ
ยะ
เอาดิ
ไอ้เหี้ย
ไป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 
นี่ไง
เย้
ไปไปไปอะไรครับน้อง
เย้เย
ตัวยืนนะตัวยืนเมื่อกี้ตัวยืนนะรู้เลย้ถือตัวยืน รู้เลยรู้เลยถือตัวยืนนะ
มันไม่ยอมกดคลิกขวา
ทับได้เลยทับได้เลย
ทับได้ไม่ได้ที่เนี่ย
มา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 ปีศาจปีศาจมาปีศาจเราเราปีศาจขึ้นมาเร็ว
ปีศาจ
โอเค <laughs> ไปไหนอะเราอะ
อ้าวเริ่มเลยเหรอพี่
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย โอเค ไม่เป็นไร
ไม่ ไม่แคนไม่แคนอันนี้ล่ะ ไม่แคนสไลด์ล่ะ
นี่ไปเก่งอย่างเงี้ยละไปสอนคนอื่นละเมียกู
อะไรพี่
มา
อ่ะมา
มาครับเดี๋ยวถึงคิวปีโป้นะ
มาปีโป้มา โอ้ <laughs> เมื่อกี้เราบอกเราเราเป็นไม่ใช่เหรอ
ปีโป้ ไม่มันมันมันทำผมผมทำได้ไม่ทำได้บ้างไงผมไม่ได้ทำบ่อย
เปิดมาเตอร์แล้วจะหลุดดิอ่ะ
อ๋อคือคือแล้วแต่แล้วแต่ดวง
เพราะว่าไม่ไม่ได้เล่นแก๊งนานแล้วใช่
โอ้สวยไรเฮีย
อ่ะพี่พี่ลองให้เขาไอ้นี่ดิลองให้
อ่ะ
เอ้ยพี่อาพูดพี่
เขาแบบ เตะศพอีโมเงี้ยบนบนรถมาเตะศพได้นะ
อ่ะเตะเตะเตะเมย์ก็ได้บนรถอะเตะได้
แต่ว่าอยากลองสไลด์
เมื่อเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ต้องซุปไม่ต้องซุปไม่ต้องซุป
เมื่อไหร่มันจะเตะเนี่ย
ไม่ปกติผมจะเตะตอนที่หลอดมันขึ้นไงครับตอนที่หลอดมันขึ้นแล้วผมถึงเตะตอน
อ๋อคำนวณวิ
ใช่
ใช่
กว่าจะยืน
เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าตัวมันมันบังคับยืด
อันนี้เพิ่งรู้เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคอ่าโอเคแล้วแล้วแล้ว
จะชอบไปเตะ
จอ
สุดแล้วสุดกันไปมา
จอมีคนบอกว่าอยากลอง test อีกสักคนเนี่ย
อ่ะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวปีโป้สองคนนี้ก่อน
นี่ไงเด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มนามสกุลดิฟ
อ่ะอ่ะ
ครับพี่ชายเจ
ฮะ
มันก็ได้นะแต่ต้องรีตัว
มันมันมันตัวยืนอ่ะที่นี่มันมันมันไม่ได้ชุบตัวยืนอ่ะ
ที่ที่นี่มันไม่มีหลอดใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มีเอามันเพิ่งรู้เหรอ
ไม่มีไม่มี
ผมไม่ไม่ไม่ได้เล่นที่นี่เลยครับไม่ไม่ได้เล่นที่นี่เลย
<laughs> เอาเวน โอเคไม่เป็นไรไม่รู้ไม่เป็นไรไม่รู้ไม่รู้ไม่ผิดอ่ะแล้วสรุปเราสไลด์ได้ไหม
ถูก แล้วไม่สไลด์ก็จิ้มรถ
อ่ะจิ้มรถเตะเตะเมบนรถก็ได้หรือหรือไงก็ได้
อะอะไรนะครับ ขอขออีกทีฮะ
มัน มันหลับปะวะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้หลับครับ
ไอเนี่ยเราเราเราโชว์ยังไงก็ได้ปิดตัวชุบบนรถให้ได้อะ
เปียกกูตื่นเต้นว่ะเปียกเปียกกูตื่นเต้นว่ะเปียก
โอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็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 น
อ่ะมึงทำยังไงก็ได้ปิดตัวชุบให้กูดูหน่อยบนรถเนี่ยอะ
อ่ะอีโมได้นะเมื่อกี้แต่ตัวตก
เอ๊ะต้องต้องแคนอะต้องแคนเวลา
มันต้องต้องยีตัวต้องยีตัว
เวไม่ เวลาเวลาเวลาสไลด์อะกดกด S ทีนึงแล้วก็แล้วก็เมใจเย็นเอามึงเกิดได้ไงเนี่ย
พี่ลองตายดิเอ้าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งแกะก็ได้ครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นอ่ะลองดูลองดู
ให้ ให้ผมชุบไหม
ลองดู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 สไลด์สไลด์แล้วกด S แคน
ศพกูอยู่ข้างล่างพี่
ฮะ
อ้าว
อ่ะมานี่มานี่ไอเจมส์ตายดิเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำให้เขาดู
ไอ้มาตายดิไหนๆก็ชอบยิ้มเหมือนแล้วมึงอะไป
เออมา
เออให้ให้เอาให้ให้ก็ได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูนะวิธีการทำเนี่ยเดี๋ยวเราหลบหลบนิดนึงโอเค
ไปงั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพยายาม
เนี่ยเงี้ย
เย็ด
ทำไมมึงต้องอือหืมนอกจอด้วยอ่ะ
พอเข้าใจปะ
เสียง
ไม่แล้วแล้วชุบไหม
เลยอะ
พอเข้าใจอยู่นะพอเข้าใจอยู่นะ
พอเข้าใจครับ
เออมันมันจะประมาณนี้อ่ะอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูดูอีกอีกทีอีกทีเป็นแต่เป็นเตะศพเตะศพเตะศพอ่านี่เตะศพ
เนี่ยถือรู้จริงนี่หว่ารู้รู้มุมเตะศพนี่หว่าเย็ดฝึกมานี่หว่าเราอะ
เตะศพเตะศพเตะศพปกปกติพี่ไม่ค่อยได้เล่นมีดนะพี่เล่นแต่ไม้
ครับผมเก่งแล้วครับ
ใช่ขึ้นเลยแต่เลยขึ้นเลย
อืมเดี๋ยวเราลองเราลองดูเราลองดูได้ไหมเราลองดูได้ไหมสองคนเราอะอ่ะเมื่อกี้เราเราเราดูเราดูสาธิตมาแล้วอะโอเค <laughs> โอ้สวย <laughs> มันทำอะไรของมันวะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าได้อยู่ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นบนบนพ็อปรถจริงๆอ่ะจะทำจะทำแบบนี้ไม่ได้ จะจะบูทอย่างนี้ไม่ได้ ใช่
เมื่อเมื่อกี้เขาเขาหมายถึงให้เราปิดตัวชุบใช่ไหมเปียก
ใช่ ไม่เขาให้เราสไลด์กับ
สไลด์แม่ก็เตะมีอ่ะสองอย่างก็ได้ที่มันเตะบนรถได้อ่ะเอ้ายืนทำอะไรกันอยู่น่ะ
สไลด์ก็เตะ
อันนี้มันแทงรถไม่ได้อะใช่ไหมพี่
ใช่แทงรถไม่ได้เพราะมันไม่ใช่พ็อปรถอ๋อนี่ถีบเมย์เหรอ
ลกลกไปหน่อยครับลก
พูดยากเลยว่ะ
ใจเย็นใจเย็น calm down calm down
ทำดาวแล้วนี่เปิดหมดจริงจัง
นี่เราชื่ออะไรนะครับ
วอลลุ่มแปดนั่นนี่
ออนออนครับพี่ไลออน
ไลออนเรา
ใช่ครับ
เราติดต่อบัตรใครมาเนี่ย
ที่ต่อผ่านผมเหมือนกันพี่
ใช่ครับ
แล้ว
เอาเหรอ มีวุฒิอะไรบ้าง
มี เอ็ม ไนน์ กับไม้สามครับพี่เล่นเป็นทั้งคู่เลย
เนี่ยเพิ่งมาเดือนเดียวเหมือนกัน
มาเดือนเดียวด้วย
ไอออนมันมาสามเดือนแล้วมั้ง
อ่ะเราสามเดือนแล้วเหรอ
เล่นได้ทั้งคู่
เราเป็นไหมเป็นตัวชุบอะไรเป็นหมดเลยไหม
เป็นเป็นครับ
อ่ะเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองโชว์ไอ้ปีโป้สองคนนี้หน่อย
ได้ได้พี่
ไอ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่น้องอย่าฝืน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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวดูดูของจริง
แป๊บนึงพี่มันอยู่อันนี้กัน
ไปเปียกเหมือนปีโป้จะไม่ได้สองแล้วป่ะ
ยี่เป็นงาดีวะ
ก็สองบาทสามชิ้นไงเพื่อน
เออจริงเลยไอ้เหี้ยมันขายเป็นฮอนเลยนะ
ริมๆหน่อยพี่
สงสัยมันจะรีบอ่ะ
ชุบริมๆหน่อยดิ
ฮอนคูให้มันกินอ่ะ
เออ
อะไรครับปีโป้เลยครับไม่มีนะพี่ชาย
อ่าเออ วันเดี๋ยวได้ต่อยกันจริง
เออโดนดิชิริวโดนดิ
เตะศพได้ไหมเตะศพได้ไหมบนรถ
ได้ได้พี่
อ่าลองดิลองดิเจลองดิ อืม อ่า โอ้ยอันนี้เป็นเป็นเป็นอยู่นะอันนี้เป็นอยู่นะ เตะมงเตะเมอะไรได้หมดเลยนะ
ว่างๆมันก็เตะเมียไปตัวนั้น
ไม่มีครับไม่มีเมียครับพี่ชาย โทษครับพี่
เราเราถนัดอะไรเรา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 ต้องเล่นมีดแหละถูกปะเพราะเรามี เอ็ม ไนน์
ได้ได้ทั้งคู่ครับพี่เล่น
ไปเลี้ยงไปเลี้ยงโฮมไปเลี้ยงไปเลี้ยงโฮมไปเลี้ยงโฮมอยู่ไหนวะ
โอ้ยตัวนี้กูเยอะเอาให้ไฮไลท์กันไปเพื่อนผมนี่ของจริง มึงเขาดูถูกมึงจัดเลยตอนนี้
มีมันกากไม่เอา
ไฮ ไอ้เหี้ย
เราถึงกระหายมือเลยใครบอกมีกัก
ไอ้ไฮมึงลองดิมึงลองมึงลองเขาดิมึงลองเขาดิเดี๋ยวปีโป้ปีโป้สองตัวลองก่อนนะ
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวผมฝึกรอครับ
มันบอกว่ามันจะฝึกรอเนี่ยมันบอก
เออเนี่ยภายในห้าทีทำได้นี่คือถือว่าถือว่าเก่งเลย
ผมพูดจริงว่าเขามีความพยายามนะอย่างเงี้ย
ฮัลโหลโฮม
ว่าว่าไง
อยู่ไหนเนี่ย
นัดร้านอยู่
อ๋อโอเคโอเค
คือพี่ไม่ไว้ใจเพื่อนผมแล้วว่างั้นเถอะเดี๋ยวนี้
เพื่อนกูทำ
คือไฮไลท์มันไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวไว้ใจของพี่แล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้โหวัดไอ้บอลแบบปากหลาบช่วงนี้
เออเดี๋ยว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 
ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
มึงไม่มึงคำนวณลมปานไม่ถูกกับเพื่อน
ลมปานที่อะไรปานบาลีกูใส่
พี่ตอผมว่าเอาเข้าแก๊งอะหาจริงสั่งตัวเนี้ย
ไหนไหนมึงเอามึงไปไปไปด้วยเขาดิไอ้ไฮ
ไอ้มึงยืนรออะไรอ่ะ
คนไหนคนไหน
นั่นไง
เก่งเหรอ
หูก็ตายอ่ะ
ที่ถ้าเรารับสามคนนี้เข้ามาที่เราจะมีแต่แบบพวกแบบเด็กในวินเทจนะดีโอพาดดิฟเอคนนี้นามสกุลดิฟนะเด็กคนเนี้ย
คิดดิฟเหรอ
ฮะ
นี่โดนไอ้ไฮเลย
หมดแล้วตอนที่เพื่อนผมมันโหดจัดเลย
กูไม่ได้ฟังที่อะไรฟังแต่ลมปานเลยเนี่ยซ้ายมือกูเนี่ย
อ้าวแต่ว่ามีเพชรเขาคนเนี้ยไอ้พอเข้าแกงมามันไอ้จริงนะพี่
เดี๋ยวมันไปปะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นตอนเล่นเดี๋ยวมันปามารีใส่คนอื่นเขาอีกไอ้ไอ้ไอ้นี่ทิ้งใหม่เป็นไอ้นี่ไอ้นี่ทิ้งใหม่เป็น นี่มันใช้ได้เก่ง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 กว่าเบต้าอีกอะ
เออหรือว่า
เบต้าเรานะไม่ใช่เบต้าโนซอฟนะ
หรือว่าคนเอาพวกแบบไม่ซ้อมออกแก๊งดีวะ
จริงนะกูว่าเรื่องจริงนะ
เอาออกไม่ซ้อมไม่เหี้ยเลยอะ นี่ไงแฟมโมซี่ตีโคโค่คนเดียวออกเลยปะไอโคอะ
เอ้าเหี้ยพลาดว่ะ ไลออนดิ
มันเป็นมันเป็น
น้องมึงเหรอ
เออน้องผมน้องผม
ทำไมทำไมพวกพี่ๆน้องๆมึงมาเล่นนี่เยอะจังวะ
ฮะ แล้วผมต้องรู้ไหมว่าเขามาเล่นเขาอยากมาเล่นมั้งพี่
ไม่
เขาเปลี่ยนเมาส์แป๊บนึงพี่เป็นไงเป็นไง
อ๋อ
ผมไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยชิวๆ
เออเก่ง
ไม่ต้องเติมด้วย
เก่งแล้วล่ะไอ้เหี้ยเก่งแล้ว
ไป
โอ้ย
พูดมาก
นามสกุลโคตรปีศาจอะไอ้เหี้ยเล่นจริงปีโป้ชิบหายอะ
เอ้า
พี่มา
เลียวผ่านที่กูรู้จักต้องแบบบ้าๆดิเหี้ย
ตั้งเวทตั้งแฟงเลย
มึงดูมึงดูมึงดูเมียกูดิเหี้ยเมียกูสไลด์ยังเป็นอ่ะมึงว่าไงอ่ะคนในแก๊งทำไม่เป็นนี่พิจารณาเลยอ่ะ อุ้ยที่มันไทยมันเก่งนี่หว่า
ทำไม่เป็นจริงนะกูบอกก่อน มันอยู่ที่ความเคยชินพี่ถ้าคนมันชินปุ่มมันก็ทำง่ายแล้ว
ไอ้ที่แต่จากที่ดูทำไมมันไม่มีใครสู้เราได้เลยวะ
อ๋อ
หรือเขาไม่ชินสคริปต์วะ
เขาไม่ชินสคริปต์เราเล่นอย่างนี้ทั้งวันนี่
ดูไอ้ไฮดิดูดิมันแทงจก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 มันก็โดนหมดละ
จริงๆไอ้ห่านี่ที่หนึ่งหนึ่งกับผมยิงไม่ไหวนะมีดอะ
ตัวเลือกเรามีเท่าไหร่ทีนี้
มี
มีห้า
แต่ว่า
แต่คนนั้นปืนสองปืนสองคนเลยคนนั้นอะ
ปืนสองคนนั้นมันอ่าอีกคนนึงผมกลัวมันติดพันธะกับแก๊งไงพี่แล้วมันก็มันจะออกแก๊งมาด้วยใครปะ
แต่อืมเข้าใจ
อีกคนนึงก็ไม่รู้อ่ะ
ฮัลโหลครับพี่พี่พี่ได้ดูไหมครับเมื่อกี้
ไหนครับ
ได้ครั้งแรกแล้วนะครับ
อะไรเนี่ย
พี่ไม่ซูมครับ
ฮะพี่ดูขวามืออยู่อะไร ไหนไหนไหนอ่าไหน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 ทำทำใหม่ดิไหนทำใหม่ดิทำใหม่ดิทำใหม่พี่ไม่ดูโทษทีโทษทีพี่ไม่ได้โฟกัส
นี่
เฮ้ย
สุบ
มันเป็นแล้วนี่หว่า
สวยสวยเพื่อนสวยให้เขารู้ว่า
เรียนรู้คนไว
เสาหลักเรา
ให้เขารู้ไปให้เขารู้ไปชิลิวพวกให้เขารู้ไป
อะไรของพวกมัน
ให้เขารู้ไป
ไอ้คอมเมนต์ทางบ้านบอกว่าลีโอพาร์ดที่รู้จักน่าจะโหดกว่านี้
ไหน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 ให้มันโชว์ดิให้มันโชว์ดิ
เฮ้ยเกิดก่อนทำไมเอ้า
อ๋อ
ผิดพลาดผิดพลาดผิดพลาด
ไม่มีไอ้ถ้าถ้ามันไม่เกิดก่อนตายนะเมื่อกี้ถ้าไม่เกิดก่อนนะ
ตายรู้รู้เลยตาย
เมื่อกี้ไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ
อ่านี่เดี๋ยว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 
ไอ้ตัวตัวยังนี่อยู่
โอ้ยอย่างนอ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวตัวยืนไงตัวยืน ตัวหลังแอน รอบนี้ของจริงปะ
ไม่ต้องกดดันไม่ต้องกดดันน้อง เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูซูมกล้องดูทางขวาก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูดูดูมันเล่นมีดดีกว่า ดูดูเล่นมีดดีกว่าวะ
รอสไลด์ก่อน
เดี๋ยวเวลากูชิบหายเลย เออ
มันตก
อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้ไหนพี่ต่อก็ได้รอบแรกกับไม่ได้ ถือว่าพัฒนาการไว
เราชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะเราอ่ะ
ชิริวกับพี
ชิริวไหมชิริวเราเราเราถนัดมีดไหมมีดเราได้ไหม
มีดมันหนึ่งหนึ่งผมไม่ไม่ค่อยมั่นใจครับแต่ถ้าวงนัววงวงนัวเล่นได้ครับพอรู้หน้าที่
วงนัวก็มั่วเลยแหละ
องนัวกูเห็นแต่หม่งเอาหม่งเอาอะเล่นสองสองเมื่อกี้ ไม่หม่งไม่หม่งก็เมื่อกี้เล่นไม้ก็ตีหัวเพื่อนอะ
ตื่นเต้นนะ
แล้วก็มีกันเองอ่ะ
อาจจะต้องไปสองสองกับไฮไลท์แล้วก็เดี๋ยวเอาไอโฮมมาอาจจะต้องสองสองคู่นี้
เรียบร้อยเลยขนาดเรายังไม่ผ่าน
เอาแต่สองคนมันกลับกันแล้วนะ
อันนี้เราสนใจสนใจเขาจริงไหม
เข้าจริงครับมีเวลามีไฟนี่มาฟ้าตั้งแต่วันแรกนี่เพื่อ เอ็กซ์ ดี นะ
โอ้โหเฮียไปตลาดจัดเลย
ใช่ใช่คนนี้ใช่ไหมที่ที่พี่โมโหบอกว่าไม่อะไร
ไม่ผมจะบอกว่าตอน
พี่โมโหบอกไม่เอาไหนเลยเหรอ
ไม่ใช่ตอนอยู่กับพี่โมโหคือเข้าใจเข้าใจจุดยืนอ่ะต้องไปบอกเขาให้เข้าใจจุดยืน
เขาบอกเขาบอกเราไม่เอาอะไรเลยนี่เขาเขาไม่เอาอะไรเลยนี่เราเราไม่เอาอะไรเลยนี่เราไม่มีวินุงวินัยเลยนี่
ฮะผมมีวินัยนะผมมางานแก๊งตลอดนะ
เรียกพี่โมโหมาคุยดิ
เออ
ครับโทรให้ด้วย
เฮ้ยเฮียโทรเรียกเองโทรเรียกมาโทรเรียกมา
คอมเมนต์คอมเมนต์จากคุณโมโหว่าไอ้ตัวนี้ไอ้ก็เรียกกระรอกบินป้อนนะไปเรื่อยอะไรเงี้ยเขาว่าอย่างงี้
ก็ถ้าถ้าถ้าแก๊งว่างไม่มีอะไรทำเดี๋ยวผมจัดให้อ่ะ
กูดูละ
ไอ้ผัดของอ่ะไอ้ผัดของอะไรไอ้ผัด
ของ
ผัดของ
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 กูพูดจริงๆนะคือมึงวินเทอร์เฟลด้วยกันแต่มึงชอบขี้แซะอย่างนี้กันตลอดเลยใช่ไหม
แซะอะไรแซะอะไรไม่มีแซะ
กูบอกจริงๆนะ
ใช่ตอนตอนผมอยู่
วินเทอร์วินเทอร์เขามีแต่พวกไม่เต็มเหรอวะ
อะไรนะ หลายผมเก็บทรงครับ
ไอ้สองคนนี้เขาอยู่วินเทอร์เหรอ
ไม่
อยู่เขาอยู่โยพา
ไม่เนี่ยไอ้เปียกมันเคยอยู่วินเทอร์มาก่อน
ผมเป็นไอ้นี่หัวแอร์คอร์ชุดสองครับทีมต่อย
เฮ้ยพี่จีชุดรุ่นไหนวะมึงคุยไปดิเจ
ผมไอจีรุ่นแก่ไอจีอ่ะไอจีน้องกูอ่ะ
แต่โดนไปไปแล้วนะโดนไปไปแล้วนะแต่โดนไปไปแล้วนะไม่อยู่นะ
อันนี้อันนี้ตามไปปะเนี่ยอันนี้ตามไปปะ
ผมเป็นหัว
ไม่ตามไม่ตาม
ผมเป็นหัวเนี่ยวินเทอร์เฟลโคม่า
โคม่า เฮ้ยเจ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 ไอ้วินเทอร์เฟลมีมีมีชุดโคม่าด้วยเหรอน้อง
ไม่มี
มันบอกเป็นชุดโคม่าเป็นหัว โอ้นอนโรงพยาบาลเลยเดี๋ยว
ตั้งแต่ตั้งแต่ไม่มีรายการต่อยก็เลยไม่ได้ทำเลย
เพื่อนกูว่าเราเก็บตรงมั้ง
ถ้าพูดถึงเรื่องต่อยเนี่ยวัดต้องวัดกับพี่สอนละ
โอ้อย่าเลยเฮียต่อยแพ้กูพิจารณาเลยอะ
น่าจะต่อยจริงของผมก็ได้พี่
เอางี้ดีกว่า
ไม่อยู่ในประเทศหรือเปล่า
เอางี้ดีกว่า อ่าในในขอขอขออยากเห็นอยากเห็นสามสามมาไปสามสามดินะไปอยู่ด้วยกันเลยไป
แต่ผมแต่ผมแก้ข่าวนะผมมีวินัยนะผมมาตลอดนะ
โอเค
เดี๋ยวส่งเดี๋ยว
ไม่จริงนะอันนี้คือไม่จริงใช่ไหม
เช็คเช็คชื่อให้ดูเลยครับ
เราอยู่เคยอยู่เราเคยอยู่แก๊งไหนมาก่อนนะ
อยู่ เอ็ม เค เค ครับ เอ็ม เค เค โอเคที่มันเอก
เด็กแก๊งใหญ่อะ
แล้วออกทำไมออกอ่ะ
ผมพักเนี่ยครับช่วงนั้นติด พับจี
ไม่เขาเป็นนักแข่ง พับจี นะพี่สอตัวเนี้ย
ช่วงหนึ่งตามฝันไง
เฮ้ย งี้คมมาดิ
ก็พอๆกับไอ้
เอาไปอยู่พี่เลนเลย
นี่ไง
เลนนับซี่อะไรเงี้ยคุยกันได้
เออ
อ่ะ
ก็
คือคือถ้าเราทำทีมอีสปอร์ต พับจี จริงๆน่าจะเรื่องกว่าไอ้ FiveM
เออ
ใช่ครับ
เอาไป run เอาไป run พับจีใช่
ผมว่า
จริงๆนะถ้า
เขามี
ไอ้แสน
ถ้าถ้า
ทีมอี
โดนผม
เอาไปแข่ง
สปอร์ต
อะไรเงี้ย
พับจี
รู้ไหมเนี่ย เอ็กซ์ ดี อ่ะ
เออถ้าถ้าไปแข่ง พับจี จริงๆน่าจะเรื่องของ FiveM เพราะฉะนั้นเลิกเล่นเถอะ FiveM
อ่ะมามาสามสามดิสามสามดิเจเราอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวเรารอมันเล่นจบกัน
โหลโหลโหลไฮน้องชาย
ให้มาให้มาให้มาน้องสาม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 มาเดี๋ยวเดี๋ยวสามสามกันเองอยู่ด้วยกันเลยนะ
สามสาม
หึ
เอ็งเอ็งไปอยู่กับไอ้พวกรู้จักกันปะ
รู้จักรู้จัก
รู้จักครับพี่
อ่าโอเคโอเค
หม่ำเท่งโหน่งอ่ะ
เหี้ยสามตัวบาทละ
ละ
เอ้ยไม้ให้ไฮโชว์ไปให้ไฮโชว์ไปไม้
ไม้ ไม้หนึ่งมีสองไม่บอกดิไม้หนึ่งมีสอง
ให้ไฮโชว์ไปไม้หนึ่งที่สอง
เอาจริงดิ
เอ้ยแต่ผมชอบนะผมชอบนะไอ้พวกอัธยาศัยดีไอ้พวกกล้าพูดกล้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ มึงโชว์ความมั่นใจในการเล่นไม้ของมึงเลยดิ
อะไรมั่งพี่
ไม้หนึ่งที่สองน้องไม้หนึ่งที่สอง แล้วคือถ้าแพ้คือไอ้เหี้ยไฮโดนออกแก๊งนะเพราะว่ามึงเล่นไม้มึงต้องแบก
เอ้ยกูกำลังเปิดเล็กนันล็อกทิ้งไว้เลยสัตว์
มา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  อุ้ยเหี้ยเจโดน
เออ
อุ้ยสวย <coughs> อู้
เอ้ย
ทำไมไม่เหมือนที่คิดเลยวะไอสัตว์ กะจะเมหลังตึงๆไอ้เหี้ยแทงแล้วเซ
อีกสักสี่ห้าทีเขาเข้าไปพี่ต่อเออดับสองทุ่ม
อะไรเงี้ย อะไรวะเหี้ยภาพภาพในหัวกูไม่ใช่ท่าเมื่อกี้
อีกสักสี่ห้าทีค่อยไป
โอ้ยเหี้ยเจอย่างมง อุ้ย
อ้อนออกเลยก็ได้เลย
อุ้ย เหี้ยพวกหม่ำเทมโหนมใช้ได้นี่หว่า
เฮ้ยแต่พอเล่นสามสาวเขาโหดอยู่นะวงนัวได้อยู่นะ
หรือหรือพวกสามตัวนี้มันต้องรวมพลังวะ
มันต้องดูพลังพี่ Power Ranger อะ
วงนัวเขาดีอยู่นะพี่
เออวงนัวก็ตัวลำอยู่
เออว่าไม่ได้นะ อุ้ย
เอาตา
อุ้ย
ตีเซ่
เอาไงเหี้ยปีศาจตื่นแล้วไง
เซ่หน่อยขอเซ่หน่อย
เฮ้ยเฮีย
ที่มาโคกติดเลยนี่หว่ามาโคหมุนนะ สอเป็นที่เป็นที่ไม้เราจริงว่ะจริงแล้ว
ไอ้ไอ้มึงเปลี่ยนดิเปลี่ยนดิมึงเปลี่ยนดิมึงเปลี่ยนดิ
กูเองมากู
กูว่ามึงเล่นมีดดีกว่าวะน้องไป
ไปซอไปซอเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยกระสุนกูไม่มีนะเจกูต้องไปเอาแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวอีกสองอีกสองสามวินค่อยไปปะทันอยู่
เฮียอะไร
กูตาย วินแรกมาละ จริงกลัวแล้วจริงด้วยเป็นที่ไม้จริงพี่ต่อ
โอ้กูยื้อให้เวเด้
แล้วคนเข้าฮิโรชิหญิงล้วนว่ะเฮ้ย
มามา
เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน สวยอ่อน
เฮ้ย
ตายตาย
เฮีย ลำค้างใส่กูเฉย
สวยไหมน้องน้อง
เฮียแม่งฮาดีวะ
อีกสองวินอีกสอง
ไออีกอีกวินอีกวินก็ได้อีกวินก็ได้ปะ
วินอีกวินอีก
อีแม่งใช้ได้เลยเนี่ยพวกเนี้ย
ตายตายตาย
อุ้ย
เอ้ยออนออกเลยก็ได้น้อง
เฮียพอมันเอาจริงมันก็ใช้ได้นี่หว่าไอ้สัตว์
ถีบ
ตายกูตาย โอ้โหตาย เซตนี้มาเจริญแน่นอนก้าวหน้าไม่ใช่ก้าวหลังหรอ
เกณฑ์อยู่นะ เราต้องไปละยังไง
อีกวินก็ได้บอกบอกบอกมาอีกวินหนึ่ง
อีกวินอีกวินอีกวิน
สวยน้องโทษทีลั่นไปหน่อย
จำไม่ผิดคนในแก๊งกาเซียสก็มีนามสกุลดิฟอยู่ หรือว่าไม่ใช่ก็ไม่รู้พี่หรือพี่จำผิด
โอ้ย
วายโดนสวนโง่จัดโง่จัดย่อยไม้นะย่อยไม้นะอีเหี้ยเสียจัดเสียจัด
หลวมไหม
ยี่เท่งเสียวจัด
ไอ้สวยเฮ้ยเท่งเดี๋ยวเท่งเอาให้เดี๋ยวเท่งเอาให้
ไม่ไม่กูกูกูตะโกนกูไม่ได้เปิดไมค์นะไอ้เหี้ยแต่ไมค์ออกเหี้ยย่ากูงงเลยไมค์ออกที่ย่าเฉย เอามาไปดับก่อนปะ เอ้ยใจมากเว้ยหม่ำเท่งนงเดี๋ยวพี่ไปเล่นดับก่อน
เอาได้ครับพี่ชาย
โอเคพี่
เดี๋ยวมีถ้าเราไม่คุยลืมคุยเรื่องเวลาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยเรื่องเวลาที่แลนด์ได้ปะ
เออคนที่มาที่แลนด์ไปไปรอแลนด์เลยครับไปรอแลนด์เลยไปเรา
ได้ครับ
ตามมาละปะละปะละปะ
สอรี่ไปกระสุนไป
ตามไปดิ
หนูค่าหัวแดง
เดี๋ยววะไอ้ วอลแฟม ฮัลโหลแฟมวอลเดี๋ยวไปเล่นเราก่อนนะเพื่อน
ไม่หรอก
ได้ได้ได้
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวกูจะกลับแลนด์แล้วไปหาคนที่แลนด์ได้นะ
ได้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 
โอเค
ไอ้ดอกมึงรวยจังวะ
ไอ้ไอ้ดับรัวคืออะไรวะ
มารวยจังวะ
มันมามันสองทุ่มครึ่งกับสามทุ่มไงแล้วก็น่าจะว่างละ
น่าจะ
กูไปเอากระสุนกัน นี่แหละเซตที่มาแทนได้ เฮ้ย
โอ้โนมันเล่นกันได้นะพี่สอมอีกอะ
เล่นได้เล่นได้เลยแหละ
แต่ว่าหนึ่ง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 อาจจะต้องฝึกหน่อย
ปืนเนี่ยทีนี้มึงจะทำไงสมมติแบบว่า มันมันมากันเท่าไหร่สามคนใช่ปะ
เออ
สามคนเดี๋ยวเราคุยเรื่องเวลาแต่ละคน
ปืนละหายไปสองกระบอกใช่ไหม
ปืนปืนมีใครหาย
ก็จะมีกรันกับย่า
มีกรันกับย่าปืนหายสองอ่ะ
แต่ว่าปืนห้าหายหนึ่งปืนห้า
ไม่ไม่ไม่ พี เอ็ม เจ อีก พี เอ็ม เจ อีกอีก
ไม่ไม่ถึงว่าปืนห้าปืนห้าจะหายจากจากสี่ใช่ป่ะเหลือสาม
จากห้าจากห้าเหลือสี่
จากห้าเหลือสี่อ่าได้อยู่ก็มีพี่พี่บอสพี่เลน พี่แจ็คสี่สี่กระบอก ได้กำลังจะเป็นห้าถูกป่ะ เนี่ยปืนสี่จะเหลือไอเบต้าพี่จาปืนหกกระบอก ก็ก็ยังได้อยู่อ่ะพี่เข้าใจปะ
อยากได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
ก็โลกที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.